ใช่ค่ะคุณจันต้องเลื่อนทั้งตัวทั้งีนต้องเลื่อนท้องไปด้วยใช่ไหมคะก็ที่ผ่านมาพยายามแล้วค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเรากดดันตัวเองเน้ะเพราะว่าแบบมีคนบอกว่าถ้าเราเกิดปีจอมีลูกปีเถาะจะดีใช่ไหมก็พยายามนะแต่มันไม่สําเร็จก็รู้สึกเออเราเครียดเกินไปหรือเปล่าก็เลยคุยกับแฟนว่าเออเดี๋ยวเราปล่อยธรรมชาติและกันก็รู้สึกว่าเออค่อยรีแลกซ์ขึ้นเขาบอกไม่สาเร็จี่มาไม่ถึงขั้นไหน่แต่ว่าไปสากไข่เตรียมเก็บไว้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราอาจจะแบบกดดันตัวเองมากเกินไปอะไรนะมีแม้ว่าติดแล้วว่าหลุดไปมันยังไม่ติดไงมันยังไม่ติดอะ <c oughs> ไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออคุยกันว่าเอองั้นเดี๋ยวเราลองธรรมชาติดีกว่าใช่ปทผ่านไปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาคือมีปัญหาเรื่องหัวเข่าที่ไปผ่าตัดเข่ามาด้วยใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันยังแบบขึ้นลงมาได้ไม่ปกติแต่ตอนนี้ก็คือโอเคแล้ว <c oughs> ก็เลยรู้สึกว่าเอาอกลับมาทํางานได้ ่วาสุขภาพสมบูรณ์ดีแต่บางทีเราอาจจะเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวเรา,าจ,จะกดดันโดยไม่รู้ตัวจริงๆเรามีปรึามมาออกษาหมอไหมเกี่ยวกับเรื่องความเครียดของราที่มันต้องไปเอาออกอะไรย่างเงี้ยจริงๆก็มีนะเพราะที่ผ่านมามันแบบมีเรื่องมีราวใช่ไหมก็แบบมีไปหายอมแล้วก็ต้องไปหาจิตแพทย์อะ่ะใช่เพราะรู้สึกเราทําไมเราต้องมาเจอเรื่องอะไรที่ที่เราไม่เคยเจอมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วทําไมเราต้องมาตอบคําถามแล้วนัดข่าวก็เชื่อด้วยทําไมเราต้องแบบ ไปออกรายการอนะไรที่เราคนอย่างเราต้องไปออกแล้วเราทำอาชีพสุดจริตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ข้างกดดันหลายอย่างเคยรู้สึกไหมแบบว่าเออไม่อยากไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วทําไมต้องมาคอยตอบคาถามในเรื่องไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยไอที่ไม่อยากอยู่หมายถึงว่าไม่อยากทํางานไม่อยากทํางานแล้วใช่เป็นถึงขนาดนั้นเลย,ยเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วไม่อยากแล้วตอนช่วงที่มีข่าวเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงทําไมเราต้องแบบมาตอบอะไรอย่างเงี้ยไม่อาไมหรู เพราะช่วงนั้นจัดบนเยอะมากไปทุกเดือนค่ะใช่ไปทุกเดือนช่วงนั้นแล้วก็ไปวันที่ตัดสินใจที่ต้องไปหาบอกเราถามตัวเองมั้ยว่าเราต้องมาถึงขั้นนี้แล้วหรอเพราะว่าเพราะอนนอนไม่หลับไงเหมือนตอนหลับก็จะแบบคิดว่าทําไมทำไมทำไมทำไมตลอดทำไมต้องมาตอบคำถามทำไมอย่างพี่ๆนักข่าวที่สนิทกันบางคนโทรมาแต่จันไม่อยากพูดซ้ำหลายรอบก็ไม่ได้รับก็กลายเป็นแบบเสียงเรยาทแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่อยากจะพูดซ้ำหลายรอบในเรื่องที่มันไม่จริงเหมือนยิ่งพูดก็ยิ่งต่อความยาวเสาวความยืดอะไรเงี้ยก็ตอนนี้พอคบพอได้ว่าก็ปล่อยให้เป็นไปในเรื่องของคดีความชั้นศาลไปแล้วกันแสดงว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทําให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองเลยมันก็เครียดเปล่าผู้หญิงคนหนึ่งจะแต่งงานก่อนังจะใช้ชีวิตมีความสุขแต่ว่ากลับมาโดนข่าวว่าเป็นเมียน้อยคนอื่นอ่ะทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะแล้วสังคมก็เชื่อด้วยสังคมส่วนใหญ่เชื่อในในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่ก็ มีภาพวิจารณ์เป็นต่างๆเนะเราก็รู้สึกว่ายทำไมต้องมาพูดถึงเราแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยแล้วก็ก็โดนหลอกกันทั้งวงการอย่างที่รู้พี่นักข่าวก็แบบพี่ๆนักข่าวก็บางคนก็ไม่รู้ว่าเชื่อก็มีอะไรอย่างเงี้ยจันก็รู้สึกว่าเออตอนนั้นจันไม่ไหวจริงๆตอนที่ออกจากวงการคุณเคยรู้ว่ายังไงบ้างจริงๆจันไม่ได้อยากจะออกจบวงการแต่เหมือนแบบว่าอยากพักยังไม่อยากเจอใครไม่อยากไปไหนเพราะยังไม่อยากตอบคำถามใครอะไรอย่างเงี้ย ในเ,เรื่องที่มันมันไม่จริงไม่อยากอย่างที่บอกว่าไม่อยากพูดซ้ําเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประกอบกับมีช่วงโควิดด้วยแล้วก็สุขภาพหัวเข่าด้วยใช่ก็เลยเหมือนกับได้พักไปจนตอนนี้เข่ากลับมาปกติดีแล้วสุขภาพใจก็โอเคอกข้ามนการรักษาของคุณหมอเป็นยังไงบ้างให้กินยารหรือว่าเขาแพ่ล์ต้องก็คือระบายให้ฟังแล้วคุณหมอก็บอกว่าเหมือนคุยกับเราให้เรา ให้เราเล่าว่าเรารู้สึกยังไงบ้างเจออะไรทาไมเราถึงรู้สึกอย่างนั้นคุณหมอก็ช่วยตอบความคิดเราแรกๆก็มีทานยาเหมือนยาคลายเครียดยาให้แบบเราไม่ต้องคิดเยอะหลังๆตอนนี้ก็พอจะมีน้องที่ผ่านมาก็หยุดยาค่าชายก็ไม่ได้ทานแล้วไม่ถึงขั้นสึมเศร้าถึงไม่ถึงขั้นสึ่เศร้าพี่ตกกังวลคสามีว่าไงบ้างเขาบอกโอยมันจะแต่งงานแล้วถ้าใคากเป็นหมอก็ก็มันก็ต้องไปอ่ะเพราะว่าตอนนั้น จันก็ค่อนข้างเครียดเนี่ยอย่างที่รู้เพราะว่ามันเหมือนแบบเราไม่เคยคิดว่าเราจะมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยในเป็นเรื่องคือถ้ามันเป็นเรื่องจริงหรือมีมูลความจริงอ่ะจันจะไม่ไม่ว่าเลยแต่นี่คือมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเราก็มาตอบแล้วผู้หญิงเราการที่ว่าเราไปเป็นเมียน้อยใครหรืออะไรเงี้ยมันเป็นแบบเรื่องใหญ่นะอย่างคุณสามีเนี่ยคือแบบถึงขั้นขั้นเดียวกับเราไหมคะหรือว่าเขาไม่ค่ะไม่เราเราค่อนข้างที่จะเทอเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าสื่อเราก็เป็นคนตอบเนี่ยาบอกไหมคะว่าสิ่งที่ เราจะเผชิข่าวมามันทำให้เราเครียดสะสแล้วก็มาเป็นตอนนี้มันก็เลยเป็นเอฟเฟกต์ที่ตามกอย่าเงี้ยมันเกิดในตอนนีไม่นี่คือหายดีแล้วดีขึ้นแล้วค่ะอันนี้หมายถึงว่าช่วงแรกๆเมื่อเมื่อปีก่อนตอนที่แบบมีเรื่องใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนก็คือประทัเต็งดีหมดเข็มแรงหมดแล้วใช่ตอนนี้ก็คือปกติเคมีสมองโอเคแล้วใช่ก็คือเรียกได้ว่าเวลาจะช่วยแบบเดียวยาอะไรอย่างเงี้ยพอเรา ตัดสินใจว่าเออโอเคเราทําอะไรไม่ได้แล้วมันต้องแบบปล่อยผ่านก็ปล่อยให้เป็นเรื่องราวของในชั้นศาลให้พี่นิดจาจัดการแล้วตอนนี้ไปถึงไหนแล้วพี่คดีนี้ก็เรื่องราวก็อยู่ในชั้นศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆอยากรู้อะไรตอนนี้ส่งถามพี่นิดาได้เพราะจันแบบไม่อยากพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะอะไรเงรี้ยเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะส่งผลอะไรในในในชั้นศาลหรือเปล่าแต่คดีก็ยังเดินหน้าอยู่อะ้รในกระบวนการมีรูของเรา ถ้าถ้าจะต้องแบบว่าเหมือนตอนนี้ไม่มีเทคโนโลยีอย่างเงี้ยไปฉีดนนู่เราทำมาถ้ามันจะต้องถึงเวลาจริงจริงก็จะมีไปฝากไข่มีผสมเอาไว้แล้วเพียงแต่ว่าจะอยากเอาวิธีธรรมชาติก่อนแค่นี้ไม่ยืนไม่ท้องเพราะว่าเราไปฝากก่อนหน้านี้ใช่ใช่ค่ะดันไปฝากตอนช่วงเครียดด้วยก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แลหลุดใช่ไข่แข็งไหมถึงแม้แข็งแรงแข็งดีค่ะดีค่ะดีสุขภาพดีค่ะปกติดีอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็ต้องพักก็ก ก็ตอนนี้ก็ต้องถ่ายละครก่อนทำให้ทำให้เต็มที่ก่อนแต่ว่ากระบวนการกระบวนการการผลิตก็ยังไม่เริ่มกระบวนการการผลิตช่วงนี้ชะลอยก่อนอคุณสามีโอเคไหมคะสามีโอเคค่ะสามีโอเค่อยากให้เรามาทำงานี่ไหนคะคือด้วยความที่เขากลัวว่าบทของจันปกติที่ได้รับมันจะแบบว่าค่อนข้างที่จะเครียดอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็จะส่งผล ใส่ใส่นี่คือไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะใส่ใสติดต่อได้นะคะพิธีกรพิธีกรรับได้นะคะทําได้ละครตลกก็เล่นได้เคยผ่านมาก่อนจริงๆเรื่องของการมีน้องอ่ะมันต้องเป็นปีนี้ใช่ไหมคะที่จะเรียเรื่องของการมีน้องคือต้องคลอดปีหน้าค่ะในเดือนมีนาใช่ในเดือนมีนาก็คือต้องมีความมีความดีอุ้มท้องเป็นผีไม่ไหวนะจริงๆมันมซีเรียสแค่ไหนครับเลิกที่จะต้องคลอดก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วแต่ก่อนหน้านี้อาจจะซีเรียสไงอาจจะแบบว่ารู้สึกว่า เราแบบก็อยากรีบมีอ่ะถ้ามีปีปีถอดก็ดีกว่าคนปีจออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือถ้าเขาอยากจะมาเขาก็มาใช่ไม่อยากดกดบ้างจะไม่ดูเรื่องอีกต่อไปปะครับไม่ดูและโอเคดีโอเคขอบคุณ่า okay. okay, ขอบคุณค่ะ,ค,ค,ะค่นีด้วย